โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Jujutsu Kaisen Cursed Clash กันนะอ่าลิงก์ซื้อแผ่นเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่าขนาดหน้าจอ เจ็ด เจ็ด นิ้วนะ OLED นะครับแบตเตอรี่เล่นนานสูงสุดนะครับอ่าห้าถึงเก้าชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะตัวนี้ตัวแผ่นราคาอ่าหนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน บาทนะครับท่านผู้ชมนะส่วนเจ้าตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ราคาประมาณ อ่าหนึ่งหมื่นบาทนะท่านผู้ชมนะก็มือหนึ่งนะครับศูนย์แท้ประกันศูนย์ประกันไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณเจ็ดถึงแปดพันเนาะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะเกมนี้รันได้ประมาณอ่ะยี่สิบถึงสามสิบเฟรมนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปทั้งคู่นะอันนี้มันมีหลายโหมดให้เลือกเล่นนะมีในส่วนของโหมดโหมด versus นะท่านผู้ชมนะอ่า versus ไม่ใช่ versus versus นะท่านผู้ชมนะก็เป็นโหมดออนไลน์นะครับอันนี้ต้องใช้เน็ตนะอันนี้ก็เป็นโหมดออนไลน์เหมือนกันออนไลน์ co-op แล้วก็ในส่วนของ online lobby ใช้เน็ตส่วน story mode ไม่ต้องใช้เน็ตเราจะมาเล่นในส่วนของ free battle กันนะครับ มาว่ามาว่านี่เราจะมาเล่นโกโจโนตึงมันมีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะมากเลยนะครับเกมนี้รันได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะท่านผู้ชมนะ มาเด้มาเด้ปากสื่อสร้างแพ้เดี๋ยวมาปากสร้างคอนเดี๋ยวไม่จะกระดมือก็จะใจนะซองโกตรึง มาเลยฮาฟรู เออเราอยู่กับโจโกะนะนี่อันนี้โกโจกับโจโกะ ตัวต่อไปเป็นโจโกะนี่
消し済みにしてやる。
โค้ดล่อโค้ดตรึง
小さな絶望の積み重ねが人を大人にするんです。
นานามิ เออตึงเปรี้ยเลยนานามิเรา
思う存分
นี่ไอ้พระเถื่อน
呪い合おうじゃないか。覚悟はできたかい？
จำมาดีก็สุเนี่ย
こっちこっち、僕についてこれる。
ใส่ก่อนเลยนะครับโอ้ นี่นะครับเตะคู่ นี่เนี่ยครับหลังแอน
ついてこれる？
ฟับ อุ้ย
頭が空いてます。行くよ。
ฟับ
こっちこっち、逃がさないよ。
นี่นะครับเตะโดนโดน นี่นี่ไอ้พระเถื่อนเหรอฮะเกโทเหรอ
逃がさないよ。行くよ。
นี่เนี่ยครับเตะอีกรอบนึง ต้องทำคอมโบไว้นะตอนนี้ผมมียังมีแค่สายเวทเวลหนึ่งอยู่นะครับต้องไปสายเวทเวลสองเวลสามนะถึงจะโหด แล้วก็ถ้าครบสายเวทเวลสี่สามารถที่จะเปิดนี่กลางอาณาเขตได้นะท่านผู้ชมนะ อุ้ย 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 โอ้ย เออ นี่หลังแอน หลังแอนแน่ๆบอกเลย
これなんだと思う？
นี่เลยครับสวย
僕についてこれるかな？ほら、
โอ้โอ้ เตะตายตอนนี้ละเกโท
ついてこれる？
เอ้ยเยล่วงครับ
行くよ。これなんだと思う？
นี่ครับล่วงโอ้ยตายไหมน่ะ
行くよ。
逃がさないよ。
เฮ้ย เอ้ย สวยสวย โดนอยู่ โดนเกตโทอยู่ นี่เนี่ย แต่ผมจะใช้มูราสกินะครับคนดูนะ มูราสกิ นี่ ใส่เบียเวลสาม โอ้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  เอาว่ะเอาว่ะหลบก่อน
さてさて、ちょっと派手に。
ชอตโตฮัตเต้เลย นี่นะครับ โดนเรียบร้อย โอ้โห ตายเลยนะ <laughs> โดนมูราสกิเข้าไป ว้า นี่โดนคู่บอกเลย สวยสวย ตายเกือบหมดครับ <laughs> โหดจัดโหดจัด อาโออากาโนตรึง
ちょっと派手に行こうか。
แบม เรียบร้อยครับ โอ้โห อาจารย์โกรโจโคตรโหดโคตรตรึงเลยนะ ผมบอกเลย แต่รอบหน้าจะเล่นซูกุนะให้ดูนะฮะท่านผู้ชมนะ
言ったでしょう。
เย้ โจโตรมาเตรีย เอาดิเอาดิ โจจิน nice nice อ่า ต่อไปเลือก เอ่อ นี้ก่อนนะ คอมมอน แป๊บนึง ผมดูก่อน เอ่อ อันไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเลือกตัวใช่ไหมโอเค ผมจะเลือกตัว โทษโทษโทษ ลืม ลืม เบลอ เบลอไปหน่อย ทำงานหนักไปหน่อย ในอิตาโดริก็โหดนะ คนดูนะ ไหนซูกุนะวะ นี่ซูกุนะ เรียวมินซูกุนะ โอเค ไปเลยซึกุย ขึ้นเคยสเตเนอร์ มาเน่มาเน่ตรูมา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 ตรู โคตรึง เอาว่ะเอาว่ะ
殺す。特に理由はない。
<coughs> โชคุนี่
悪いが。ほら。
ไปลุย สุกุนะเราโคตรโหดคนดู นี่เนี่ยเป่าไปเลยนะครับ นี่เลยครับ
こちらから行かせてもらう。
เออเออ เออ เออ ตกลงมาอย่างสูงคนดู เออ เออ อันนี้มันขี่แอคจังวะคนดู อืม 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 หลังแอนหลังแอนคนดูได้อยู่ แบม แบม เอาดิ เอาดิ เก็บเกียรเก็บเกียรไว้รอ แบม แบม เอาทั่ว เอาทั่ว ปั๊บ นี่ โดนไปดิ โอ้ ตาย ตาย คนดู โคตรแรงอ่ะ ดอกธนูดอกนี้นะ บู บูมโอ้โห ตายเลย ปั๊บชาร์จก่อนเลย อืมตรงๆอย่างนั้นแหละล่วงฮะบอกเลย นี่ยืนตรงนิ่งๆอย่างนั้นแหละโดนโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย เกียร์โทนี่แม่ง ไก่ออนเลยเนี่ยคนดูผมบอกเลย แบม <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ชาร์จรอเลยครับรอมันตื่นนะ เรียบร้อยครับโอ้โห
遊んであげてよ。
ใครเรียบร้อยครับอืมตัดผ่าโลก
私の間合い
เป่าไปเลยนี่ เออ นี่เป็นไงนะโอ้โหยิงอย่างแรงคุณดู ได้อยู่ได้อยู่ มาเด้อมาเด้อ ตรงๆอย่างนี้แหละเรียบร้อยครับอือหือโดนคู่ด้วยแพ็คคู่แพ็กเกจคู่ นี่มันจะไปกันอะไรอยู่แล้วมีงูมิ <laughs> เรียบร้อยดิครับ โอ้โหทะลุเลย
つまらんな。
ซัมมาดาคสนา
もうちょっと根性見せなさいよ。
นี่ เอาว่าเอาว่า
相手だったな。
อ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมอ่ะ Jujutsu Kaisen Cursed Clash หรือว่า Cursed Clash นั่นเองนะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะครับสำหรับ Nintendo Switch นะส่วนลิงก์ซื้อตัวเครื่องตัวนี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับไปซื้อกันมาได้นะอ่าตัวนี้เป็นเอ่ออะไรนะเอ่อ Nintendo Switch OLED นะครับท่านผู้ชมนะถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะเล่นได้ดีแล้วก็ สนุกด้วยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะแบตเตอรี่ถึกมากนะครับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะตัวตัวนี้นะมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เนาะไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า